สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ เริ่มต้นประเด็นร้อนนะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนัก แต่ว่าก็จะเป็นแค่เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงเข้าสู่ฤดูหนาว โดยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เกิดฝนตกหนักนานหลายชั่วโมง ทำให้ตัวเมืองมีน้ำท่วมบนถนนหลายสายเลยล่ะครับ ถนนหลายสายในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ นอกจากน้ำระบายลงท่อไม่ทัน เช่น ถนนระแกงครับ ถนนห้วยแก้ว และถนนสิริมังคลาจารย์ สำหรับพื้นที่ที่ท่วมหนักที่สุด นั่นก็คือย่านตลาดประตูกอมครับ ชุมชนฟ้าใหม่ ตำบลหายา อำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งน้ำมักจะท่วมเป็นประจำครับ โดยระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เนื่องจากอยู่ในที่ลุ่มต่ำ เป็นที่รองรับน้ำจากดอยสุเทพ ที่ไหลมาตามคลองแม่ข่านายชาตรีเชื้อมโนชาญ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ นำเจ้าหน้าที่กองช่างของเทศบาลครับ ใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ติดตั้งประจำอยู่จำนวน สาม เครื่อง เร่งระบายน้ำออก โดยเร่งให้เข้าสู่ภาวะปกติภายใน สาม ชั่วโมงครับ ร้านค้าบริเวณริมชายหาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาสครับ ได้รับความเสียหาย พายุฝนพัดกระหน่ำ พ่อค้าแม่ค้าต่างทยอยเข้าซ่อมแซมร้านค้า เพื่อเตรียมเปิดขายของตามปกติ ขณะที่บางร้านก็ได้รับความเสียหายมาก ในวันนี้จึงไม่สามารถเปิดขายได้ตามปกติ ส่วนคลื่นลมทะเลแรงสูง สองถึงสาม เมตร โดยเรือเล็กก็ต่างงดออกจากฝั่ง ขณะที่สภาพอากาศทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดครับ ก็มีทั้งพายุฝนพัดกระหน่ำ ทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขัง เนื่องจากว่าระบายน้ำไม่ทันครับส่วนสภาพอากาศทั่วไปก็ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยครับ จึงทำให้ตอนบนของประเทศมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส โดยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกจะเลื่อนไปพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางและอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นตามลำน้ำสายต่างๆ ก็ชวนให้นักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยนิยมมาล่องแก่งครับ ซึ่งมีความท้าทายเป็นอย่างมาก แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะต้องพึงระมัดระวังอันตรายนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฤดูน้ำหลาก เพราะว่าจากความสนุกสนานอาจกลายเป็นความสูญเสียครับ ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
การท่องเที่ยวทางน้ำที่ดูสนุกตื่นเต้นเร้าใจ แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายเช่นกัน อย่างการล่องแก่งที่นักท่องเที่ยวแนวผจญภัยหลายคนนิยมชมชอบ โดยช่วงฤดูที่เหมาะสมสำหรับการล่องแก่ง ซึ่งต้องใช้น้ำในปริมาณที่มากพอสมควร จะอยู่ในช่วงฤดูฝนต่อถึงช่วงฤดูหนาว ราวเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม เช่นที่ลำน้ำของต่อลำน้ำปายในตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความเหมาะสมและท้าทายสำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมการล่องแก่งเป็นอย่างมาก ด้วยโค้งคุ้งน้ำโขดหิน ทิวเขา และป่าไม้ล้อมรอบ ถือเป็นสิ่งที่นักผจญภัยใฝ่หา เส้นทางจากน้ำตกซู่ซ่าลำน้ำของ ถึงลำน้ำปาย อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผ่านป่าสักนวมินทรราชินี ตลอดเส้นทางราว สี่สิบห้า กิโลเมตร นักผจญแก่งจะได้พบกับแก่งในสายน้ำปาย ที่มีระดับความยากของแก่ง ตั้งแต่ระดับ สอง ถึงระดับ สี่ มากกว่า ยี่สิบ แห่ง ซึ่งผู้ที่จะเดินทางมาล่องแก่ง นอกจากจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้ว ยังต้องตั้งใจรับฟังคำแนะนำจากผู้นำทาง หรือนายท้ายเรือ ซึ่งถือเป็นหัวหน้าทีมในการผจญภัยครั้งนี้ เพราะการล่องแก่งต้องอาศัยผู้ที่ชำนาญทั้งเส้นทาง และชำนาญการบังคับทิศทางของเรือ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุให้มากที่สุด แม้ความสนุกสนานของการล่องแก่งจะขึ้นอยู่กับระดับน้ำในลำน้ำที่มีมากพอ แต่หากพบมีความผิดปกติของลำน้ำที่บ่งบอกถึงอันตรายที่อาจจะตามมา ก็เป็นสิ่งที่ควรสังเกตก่อนเดินทาง
ถ้าฝนตกมากๆติดกันหลายวันนะครับน้ำป่ามีสีแดงขุ่นข้นนะครับซึ่ง น้ำมากเราก็จะหยุดการท่องเที่ยวนะครับห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วก็ดูจนปลอดภัยนะครับถึงจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาได้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็ที่กรมป่าไม้ก็จะดูแลตลอดนะครับในเรื่องความปลอดภัย
การท่องเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หากมีการเตรียมตัวที่ดี และมีการป้องกัน พร้อมทั้งเชื่อฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในพื้นที่ ก็จะมีแต่ความสนุก ความประทับใจ และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายได้เป็นอย่างดี สุพัฒน์ ลกมล เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่รักการผจญภัยครับแต่ก็ต้องขอให้ระมัดระวังเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อนจะดีสักกว่าครับช่วงนี้ครับจะพาไปที่ประตูสู่ภาคอีสานครับนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมาครับเพื่อไปดูโอ่งที่ชาวบ้านเขาตั้งชื่อเอาไว้ครับว่าโอ่งพระธรรมแต่เพราะอะไรเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้ไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ โอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีลวดลายสีสันสวยงามครับทั้งภาพภูเขาต้นไม้สัตว์น้อยใหญ่วิถีชีวิตของชาวบ้านทั้งการทำนาหรือว่าแม้แต่รถไฟฟ้ามหานครก็มีนะครับซึ่งภาพวาดบนโอ่งเหล่านี้ล้วนเป็นฝีมือของพระอธิการประสงค์กิติวุฒโธครับเจ้าอาวาสวัดหนองหอยตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา พระอธิการประสงค์เปิดเผยครับว่าที่มาของการวาดภาพจิตรกรรมลงบนโอ่งเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจที่ไปพบเห็นโอ่งของชาวบ้านจำนวนมากที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆครับตนจึงได้ขอบิณฑบาตขออภัยครับขอบิณฑบาตโอ่งเหล่านี้มาไว้ในวัดแต่เมื่อเอามาตั้งไว้แล้วก็รู้สึกว่าไม่สวยงามจึงใช้เวลาว่างครับเริ่มวาดภาพลงสีโดยเน้นภาพวิถีชีวิตของชุมชนในแต่ละยุคแต่ละสมัยตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันเลยนะครับทั้งหมดตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่แปดใบแต่ละใบใช้เวลาวาดนานกว่า สองถึงสาม วันส่วนสีที่ใช้ก็เป็นสีน้ำผสมกับปูนปลาสเตอร์และใช้ฝ่ามือจุ่มกับสีมาวาดแทนพู่กันครับเพื่อความรวดเร็วส่วนเรื่องราวที่วาดลงไปก็จะใช้จินตนาการผสมกับประสบการณ์ตรงและอาศัยความรู้สึกเพราะว่าก็ไม่เคยเรียนศิลปะมาก่อนส่วนเสียงตอบรับจากชาวบ้านก็ดีเกินคาดครับเพราะชาวบ้านบอกว่าทำให้วัดมีความสวยงามมากขึ้นรวมทั้งยังแฝงหลักธรรมคำสอนไว้มากมายครับอาทิการใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ประมาทไม่ลืมถิ่นกำเนิดและก็ยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้อีกด้วยจนชาวบ้านตั้งชื่อองค์เหล่านี้ครับว่าองค์พระธรรมเพราะพระเป็นคนธรรมนั่นเองครับ ปิดท้ายในช่วงนี้ครับไปดูบรรยากาศตักบาตรพระสงฆ์ทางน้ำจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปที่ตลาดน้ำท่าคาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับที่นั่นก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานและก็อนุรักษ์ประเพณีการตักบาตรพระทางน้ำของคนในพื้นที่ครับ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับและนักท่องเที่ยวพร้อมใจกันใส่ชุดขาวร่วมตักบาตรทางน้ำที่ตลาดน้ำท่าคาหมู่สองตำบลท่าคาอำเภออัมพวาโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าคาร่วมกับชมรมสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธจังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีตักบาตรพระทางน้ำจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปรวมระยะทางเกือบ สามร้อย เมตรครับเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีการตักบาตรพระทางน้ำโดยเรือพายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามที่กำลังจะเลือนหายไปถวายเป็นพุทธบูชาและก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้สร้างความดีสร้างกุศลร่วมกันครับนายประภัสมาลาการรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานจุดธูปเทียนกลางน้ำบูชาพระรัตนตรัยขณะที่พระเทพสมุทรโมลีเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารและที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับให้ศีลให้พรและพระสมุทรธรรมคณีครับเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้กล่าวสัมโมคณียคาถาอีกด้วยล่ะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ อุ๊บ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกก่อนทางไปรษณีย์ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแรก ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
วัดและประเทศไทยเป็นเขตอภัยทาน ต้องมีใจชื่นบาน ต้องประสานไมตรี ต้องไม่มีการนินทา ต้องไม่อาฆาต ต้องไม่วิวาทกัน ต้องไม่ฆ่าฟันถึงแก่ชีวี ณคนใดณที่ใดให้อภัยกัน ณคนนั้นณที่นั้นมีแต่สันติสุข
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ในช่วงนี้ครับเราจะไปกันที่เมืองพัทยาซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็ได้มีการเกิดพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยครับทำให้ต้นไม้และก็เสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดขวางถนนและก็ทางเดินภายในซอยย่านพัทยาใต้โดยยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาเคลียร์พื้นที่ให้ครับผู้ประกอบการที่พักและก็ห้องเช่าต่างเดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ครับ นี่ก็เป็นสภาพภายในซอย สิบสอง พัทยาใต้ครับ จะเห็นนะครับว่าเสาไฟถูกลมพัดหักโค่นครับ ราบไปกับพื้นถนน เสาไฟบางต้นก็ล้มลงไปทับรถจักรยานยนต์ รวมถึงรถยนต์ที่จอดอยู่ในซอยเสียหาย ที่สำคัญครับ บรรดาสายไฟสายโทรศัพท์ต่างๆ ก็หลุดตามลงมาด้วย บรรดาคนที่อยู่ในซอย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่พักอยู่ตามโรงแรม เกสต์เฮาส์ และก็ห้องเช่าต่างๆครับ รวมถึงประชาชนที่มีบ้านอยู่ในซอยนี้ด้วย เวลาจะเข้าจะออกแต่ละทีก็ลำบากเหลือเกินครับ เพราะว่ายังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปช่วยเคลียร์พื้นที่ให้สำหรับต้นตอครับที่ทำให้เสาไฟโค่นล้มสักขนาดนี้ ก็เนื่องจากว่าต้นไม้ใหญ่หักโค่นไปพาดเสาไฟเข้าครับ ก็เลยทำให้ดึงเอาเสาไฟล้มไปด้วย ส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับนานร่วม ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งผู้ประกอบการที่พักก็เริ่มมีปัญหา เพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มที่จะย้ายออกไปหาที่พักบริเวณอื่นกันแล้ว ดังนั้นก็เลยอยากจะขอให้ทางเมืองพัทยาเข้ามาช่วยตัดต้นไม้ พร้อมกับวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เร่งแก้ไขให้มีไฟฟ้าใช้เป็นการด่วนครับ ในช่วงนี้ครับจะพาไปที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ หลังจากมีข่าวว่ามีชาวบ้านนะครับ เขาก็เข้าไป หาพลอยแดงนะครับ ได้กันเม็ดละหลายหมื่นบาทเลยครับ ก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านแห่ไปนะครับ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้แหละครับ บรรยากาศตลอดแนวคลองแอ่งที่บริเวณหมู่ที่สามนะครับ และหมู่ที่สี่ ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้ ก็คลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่นำครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ออกมาร่อนหาพลอยแดงกันอย่างคึกคักเลยล่ะครับ ซึ่งบริเวณที่ประชาชนมาร่อนหาพลอยนี้ ทางผู้นำท้องถิ่นและตำรวจได้มาตั้งจุดดูแลรักษาความเรียบร้อยให้ด้วย ขณะที่แม่ค้าหัวใสครับ ก็ได้มีการนำกระด้งสานไม้ไผ่มาจำหน่าย ให้กับผู้ที่สนใจจะนำไปร่อนพลอยครับ หลายคนก็โชคดีนะครับ ร่อนได้พลอยขนาดเม็ดเล็กสีแดงเลือดนก หรือว่าทับทิมสยาม แต่บางส่วนก็ได้เศษพลอยจำพวกโกเมนสีน้ำตาล หรือว่าสีน้ำปลาครับนายบุญเลิศใจเพชรชาวบ้านหมู่ที่สอง ตำบลหนองบอนที่มารับซื้อพลอยจากประชาชนที่ร่อนได้ บอกถึงสาเหตุครับที่ทำให้มีการพบพลอยในคลองแอ่ง ก็เนื่องจากว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน หลายพื้นที่ของอำเภอบ่อไร่ มีเหมืองพลอยจำนวนมาก และบริเวณต้นน้ำของคลองแอ่ง ก็คือบริเวณเขาปีกาครับ ก็เคยเป็นที่ตั้งของเหมืองพลอยเก่าด้วย ประกอบกับที่ผ่านมามีน้ำป่าไหลผ่านค่อนข้างจะรุนแรง ก็เลยพัดผ่าเอาเศษพลอยมาตกตามลำคลองครับ ช่วงนี้ครับพาไปดูตัวอย่างดีๆนะครับของการรวมกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่แปดบ้านท่าโพครับจังหวัดพิษณุโลกที่รวมกลุ่มการทำกระเป๋าถักด้วยไหมเชือกร่มเป็นอาชีพเสริมครับหลังจากว่างเว้นจากการทำนาสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ บรรดาแม่บ้านท่าโพตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็นั่งล้อมวงกันถักกระเป๋าด้วยไหมเชือกร่มเป็นอาชีพเสริมครับเมื่อว่างเว้นจากการทำนาซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งนางประหยัดถิ่นทัพประธานกลุ่มแม่บ้านทำกระเป๋าถักด้วยเชือกไหมด้วยไหมเชือกร่มครับเปิดเผยครับว่าที่ผ่านมาที่บ้านท่าโพชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพทำการเกษตรทำสวนตลอดจนค้าขายและก็รับจ้างทั่วไปแต่ว่าในปัจจุบันผลผลิตเนี่ยตกต่ำขายก็ไม่ได้ราคาเท่าที่ควรจึงได้รวมกลุ่มกลุ่มกันในบรรดาพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านประมาณสิบคนยืมเงินทุนจากกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้านโดยศึกษาขั้นตอนการทำลวดลายจากทางอินเทอร์เน็ตและก็ที่ศูนย์ไอทีภายในหมู่บ้านมีลูกค้าทั้งในหมู่บ้านและก็ลูกค้าทั่วไปครับถูกใจสั่งทำกันเข้ามาเป็นจำนวนมากส่งผลให้มีรายได้เสริมหลังจากว่างเว้นจากการทำสวนทำไร่สร้างรายได้ตกคนละกว่า สามพัน บาทโดยกระเป๋าก็มีราคาตั้งแต่ใบละ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทมีทั้งลายสตรอเบอรี่ลายเกล็ดจระเข้ลายปีกนกลายเมล็ดข้าวโพดลายเกล็ดพญานาคและก็ลายดอกพิกุลเป็นต้นครับสำหรับกระเป๋าทุกใบของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยจะเน้นไปที่คุณภาพถักทอด้วยมือเน้นลวดลายความสวยงามความประณีตราคาก็ไม่แพงครับสั่งได้ทุกลวดลายเอาใจลูกค้าผู้ที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง หก ห้า ครับ ในช่วงนี้ครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกครับกับ สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
นายพินิจหานพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดและบวงสรวงองค์พระสมุทรเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัดที่สืบทอดต่อเนื่องกันมา พลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานถวายผ้ากฐินในพิธีทอดกฐินสามัคคีกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดที่วัดชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดโดยมีนายณรงค์ธีระจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกำลังพลในสังกัดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรวมทั้งพันเอกส่วนซารมผู้บังคับกองพันป้องกันชายแดนหนึ่งสี่ห้าของกัมพูชานำกำลังพลเข้าร่วมด้วยโดยเงินที่ได้จากการทอดกฐินจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทจะใช้เป็นทุนในการก่อสร้างศาลาการเปรียญของวัดชำรากแห่งนี้ ส่วนที่วัดป่าโนนเก้าห้วย ตำบลไร่ศรีสุข อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ นายบุญยืนคำหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี มีข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วม เพื่อนำเงินรายได้ไปจัดสรรสร้างพระเจ้าใหญ่ฤทธิเดชลือชัย ให้เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป นายเดชาพลกล้าหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังการขับขี่ในระยะนี้ เนื่องจากมีหมอกลงจัด ขณะเดียวกันสภาพอากาศเริ่มแห้งแล้งและมีลมแรง ขอให้ประชาชนระมัดระวังเหตุเพลิงไหม้ มันตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรือน ว่าชำรุดเสียหายหรือไม่ เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย สำนักงานปปช.จัดโครงการวัยรุ่นคิดต่างที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสร้างค่านิยมแก่เด็กและเยาวชนให้ยึดมั่นในหลักสูตรคุณธรรมจริยธรรมและมีความซื่อสัตย์สุจริตร่วมเป็นเครือข่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ต้านภัยคอร์รัปชันโดยมีการจัดระดมความคิดเกี่ยวกับปัญหาการทุจริตในสังคมไทยและให้เยาวชนนำเสนอสู่สาธารณะในรูปแบบละครเวที
ช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับผมจะพาไปที่จังหวัดพิจิตรครับซึ่งที่นั่นเขาก็มีหมู่บ้านอนุรักษ์โคกระบือครับนำร่องต้นแบบหมู่บ้านแนวเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเกษตรกรเขาก็จะมีการเลี้ยงโคกระบือควบคู่ไปกับการทำเกษตรแบบผสมผสานโดยนำมูลสัตว์มาทำปุ๋ยคอกครับเพื่อใส่ลงไปในแปลงเกษตรแล้วก็บรรจุกระสอบขายรวมทั้งหมักทำแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือนสร้างรายได้ลดรายจ่ายได้แบบยั่งยืนไปติดตามกันได้ครับกับหนึ่งในภูธรครับ
หมู่บ้านทับเกวียนทองได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นแบบดีเด่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระดับอำเภอที่จะต้องไปประกวดแข่งขันระดับจังหวัดและระดับภาคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนล้วนเป็นเกษตรกรทั้งสิ้นมีอาชีพเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตรผสมผสานควบคู่กันไป ส่วนใหญ่ชาวบ้านทั้งหมดจะเลี้ยงโคและกระบือมากกว่า สามร้อย ตัวเพื่อขายเป็นอาชีพ จึงเล็งเห็นว่ามีโคและกระบือจำนวนมากทั้งหมู่บ้านจึงได้มีการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์โคกระบือแห่งแรกของจังหวัดพิจิตรเนื่องจากกระบือในปัจจุบันลดน้อยลงทุกทีแทบจะหาดูได้ยากนอกจากนี้ชาวบ้านยังได้นำมูลของสัตว์ที่ได้ในแต่ละวันนำมาตากแดดให้แห้งประมาณสามแดดแล้วบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยขายได้กระสอบละยี่สิบห้าบาทบางส่วนนำไปเป็นปุ๋ยคอกนำมาใส่แปลงพืชผักสวนครัวเป็นปุ๋ยที่ชาวบ้านทุกครัวเรือนจะทำการปลูกพืชผักไว้กินเองในครอบครัวแบบปลอดสารพิษเหลือก็จะส่งขายให้พ่อค้าที่มารับซื้อถึงในหมู่บ้าน โดยทั้งหมู่บ้านจะไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง รวมทั้งยาฆ่าหญ้าเด็ดขาด เนื่องจากเกรงว่าโคกระบือจะเผลอไปกิน และเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง จึงมีการทำประชาคมข้อตกลงกันในหมู่บ้าน ว่าจะเป็นหมู่บ้านปลอดสารเคมี เกษตรกรนอกจากจะเลี้ยงโคกระบือแล้ว ยังทำไร่นาสวนผสมทุกครัวเรือน จะปลูกพืชผักสวนครัวควบคู่กันไป อย่างเช่นแก้วมังกร ข้าวโพด กล้วย รวมทั้งพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆ และเลี้ยงปลาด้วย เป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีความรักใคร่สามัคคีกัน ที่สำคัญในหมู่บ้าน ไม่มีโจรขโมย และปลอดจากยาเสพติดทุกชนิดอีกด้วย นายรณรงค์เทพภาคินชาวบ้านทับเกวียนทองบอกว่าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากจะเลี้ยงกระบือแล้ว ยังนำเอามูลกระบือมาหมักแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือน ประสบความสำเร็จ โดยนำมูลมาหมักในถังหมักผสมกับน้ำหนึ่งส่วน มูลโคกระบือสามส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ในถังหมักประมาณ ยี่สิบ วัน ก็จะได้แก๊สชีวภาพมาใช้ โดยต่อท่อ พี วี ซี มาที่เตาแก๊ส ก็สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มในครัวเรือนได้ ซึ่งจะเติมมูลสัตว์ลงไป สองถึงสาม ครั้งต่อวัน ก็จะได้แก๊สมาใช้ทุกวัน สามารถลดรายจ่ายค่าแก๊สในครัวเรือนได้อีกถึงเดือนละ สามถึงสี่ร้อย บาท ทางด้านของนายสถิตเมืองนก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบัวกล่าวว่า จากเดิมเริ่มต้น อบต.บึงบัว ได้ขอสนับสนุนจากพลังงานจังหวัดพิจิตร มาดำเนินการจัดทำและสาธิตวิธีทำแก๊สชีวภาพหมักจากมูลสัตว์ เพื่อนำร่องในหมู่บ้านก่อนจำนวนหนึ่งถัง จากนั้นทางอบต.บึงบัวได้สนับสนุนให้ชาวบ้านอีกแปดถัง เพื่อเพิ่มขายให้กับชาวบ้าน เก็บมูลสัตว์ของตนเองมาทำแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายของครอบครัว ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางอบต.เองก็จะได้สนับสนุนทุกครัวเรือนในหมู่ สิบสาม บ้านทับเกวียนทองที่เลี้ยงสัตว์ ให้มีถังหมักแก๊สชีวภาพครบทุกครัวเรือน
แม่เห็นพี่เกษตรกรนะครับเดินเด็ดถั่วฝักยาวแล้วก็ชิมไปในสวนแบบนั้นก็เป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เขาไม่ใช่สารเคมีครับส่วนหน้าตาของน้องๆกระบือครับก็ดูมีความสุขกันดีเหลือเกินครับสำหรับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการของเรานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจข่าวภูมิภาคครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยนะครับภาพบรรยากาศนะครับของ ภาพบรรยากาศนะครับที่ภายในพระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลครับ ตำบลอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองครับ ที่จะมีการวาดภาพเหมือนของผู้ใจบุญที่ไปร่วมบริจาคเงินให้กับทางวัด ติดไว้ทั่วผนังอุโบสถครับ ซึ่งก็มีทั้งภาพของคนทั่วไป และก็บุคคลที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายคนเลยล่ะครับ โดยภาพเขียนนั้นจะเขียนด้วยสีอะคริลิก อยู่ได้ถึงเป็น หนึ่งร้อย ปีเลยนะครับ ก็เลยทำให้มีผู้สนใจเข้ามาร่วมบริจาคเงินกันเป็นจำนวนมาก และก็พระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลนี้ ถือเป็นพระอุโบสถแห่งแรกครับและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีทั้งลิฟต์และก็บันไดเลื่อน จึงถูกเรียกนะครับว่าเป็นอุโบสถไฮเทค ทั้งหมดนี้ครับ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับ ผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวง พร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
แกน่ะไปติดคุกนะจ้า แกก็เลยอยู่บ้านของแกคนเดียว
ตัวกับเปียกมันก็ดมกาวกันแล้ว อย่า